ตอนนี้เราอยู่กันที่ Green Love Garden นะครับ ชอ ฝนตกแบบนี้อากาศดีดีดี มีเงาะให้กิน ด้วย มีน้ำตกลำธาร ฟิลดีเลยอ่ะโห กินกุ้งเผา กินกุ้งเผาน่ากินมากหอมมากเลย สระบุรีก็แจ่มเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ตอนนี้เรามาอยู่ที่เต็นท์เราแล้วนะครับ เออเออ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักของเรากันแล้วนะครับ เราจะได้เป็นแบบ เต็นท์แบบนี้เลยนะครับโหวันนี้เรามาแคมปิ้งเปลี่ยนบรรยากาศกันครับ โอ้ย บรรยากาศดีมาก โอ้มีน้ำตรงน้ำตก ไปเราจะไปเข้าห้องน้ำกัน อุ้ย ลื่นลื่นลื่น อ๋อ นี่คือบรรยากาศในเต็นท์รอบๆ ห้องน้ำห้องน้ำ โอ้นี่ไงห้องน้ำ เราเจอห้องน้ำแล้วแล้วครับ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
ตรงนี้บริเวณตรงนี้ตื้นเดี๋ยวพี่พาเดินไปตื้นไหม ตื้นตื้นจับเลยพี่ไป
นี่
ถอดเท้าเลยถอดรองเท้าเลย
ว่ายน้ำได้ ฮัลโหล ไปฝั่งนู้นได้ไหมอ่ะ
มันลื่น ฝั่งนี้ไป
ฝั่งนี้ลึก โอ้
ใส่รองเท้าลงมาได้ไหมอ่ะ
ได้ลูก ใส่เท้าลงมาดีกว่า
นี่แต่ก้อนหินเดินไม่ไหวหรอกหนูเราว่ายน้ำได้
ดูน้องด้วยนะน่ะ ไอริน
ค่ะ เจ้า เจ้า อยู่กับหนูก่อนว่าเจ้า เจ้า อุ้ยไม่มีอะไรให้ ทำไมพอใช้รองเท้าแล้วมันเดินยาก
ก็รองเท้ามันลอยไงมันเป็นฟองน้ำ โอ้ ลึกแล้วเนี่ย
ไปฝั่งนู้นดีกว่า ทำไมมัน ฉันไม่อยู่นี่แล้วนะหายไปด้วย
ก้าวโอเคไหม
เอาใส่รองเท้าได้ โอ๊ยตรงนี้ลื่นมากหินอะ
นี่ กลัวป่ะ
ไปตรงนู้นได้ไหม ว้าย
ฮะเจ็บไหมเจ็บเท้าป่ะ
ระวังหินมัน ไม่เจ็บ ไม่ ก้อนก้อนหินมัน
เออ
มันมันจะดิ้นดิ้น ว้าว มันตื้น ว้ายว้ายว้าย ไม่แล้ว ไป
ไปแค่ตรงนั้นพอนะไอ้แค่ไม่ไปแล้วนะ
ตรงนี้ลื่นอ่ะ
ฉันไปแล้ว
กลัววิ่งหัวแตก
ฉันจะดำน้ำ
โอ้ นั่งงั้นก็ได้ลูก
พ่อ
ฮะ ไม่ไม่ ตูเตอร์ ตามมาได้ไหม ไปเราไปเดี๋ยวพี่ไปเล่นสาลีก่อนนะ เราไปกับพี่หน่อยไม่ไป
โอ๊ยถอดรองเท้า
เดี๋ยวจะตาย
หืม เจ้าว่าอะไรนะ
มันดำน้ำได้ด้วย
แม่เมื่อกี้เจ้าว่าอะไร
เมื่อกี้มันนำดำได้
น้ำใสตรงไหน
จะดำให้ดู
น้ำเขียวมากเลย
อลิน
น้ำเขียวน้ำใสตรงไหน นี่ นี่ เดินได้ผีด้วยอ่ะ
โอ๊ยอะดูค่ะ
อาลีนอย่าดึงกันลูก เริ่มลึกแล้วนะเจ้าระวังนะ ก็ไม่เห็นกลัวนี่แล้วเมื่อก่อนร้องทำไมอ่ะ ฮะ
มันลึกเกินไปมันลึกเยอะ
โอ้ภูเขานี่ หุยเลหุย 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 หุยเลหุย
จะเริ่มเรื่อยๆเข้าไป
ก็ตื่นมากินข้าวเช้ากันนะครับ ทางที่แคมปิ้งเขามีข้าวเช้ามาให้ด้วย นี่ เชฟ ข้าวกินอะไรครับ ข้าวต้ม เอาแค่กินซอสพริกได้เหรอ เธอหยิบน้ำออกมาแล้ว อ่ะใส่ซอสลูกใครจะใส่ซอสอะไรใส่นะ นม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  นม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 
มือเลย
นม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  เดี๋ยวเรากินเสร็จเราก็จะไป ไปไหนไปไหว้ถ้ำพญานาคนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปถ้ำพญานาค โอเค let's go แล้วเจอกันครับผม
อร่อยอร่อย
ไปที่วัด วัดอะไรวัดแก่งคอยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูพญานาคกัน
วัดแก่งคอย
แล้วเดี๋ยวไปดูพญานาคกันนะครับกับพวกเด็กๆนะครับนี่กับเด็กพวกนี้เลย
เราไปซื้อน้ำบูฮาวายมา
เด็กดื้อจอมซนนะครับ
เราไปซื้อน้ำบูฮาวายมานะคะ
แล้วก็คนนี้เลยครับหน้าแก้มป้องปอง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  บายบายแล้วเจอกันตอนนี้เราอยู่กันที่วัดแก่งคอยนะครับ พาพาเด็กๆมาไหว้พญานาค
น้ำโต
เฮ้ย
เพื่อนเลยกัน
ไปดูฝั่งนี้กันไปดูฝั่ง
ไหนไหนดูเดินมางี้
พ่อหนูเจอถ้ำแล้ว
ทำรับชุด
เออ
ค่ะ
ตามมาแล้ว มีปลาด้วย
ไป ปลาตัวใหญ่นี่ทำไมปลาตัวใหญ่ ยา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  ในนี้มีอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อ่านเลยรอยพระบาทใช่ปะ อยู่เดี๋ยวแม่หลง
อ๋อ มีเหรียญที่แบบ ทำไมเขาตั้งได้ พ่อมีเหรียญวางไว้อยู่ด้วยอ่ะแล้วก็มีแบงค์
อืม
ทำไมทำไมเห็นเขาตั้งได้อะตั้งได้อะ
มีเหรียญที่ตั้งได้ด้วยมันตั้งไว้กลางปีก
ไหน
ไหนอ่ะ
ไม่มาดูนี่มาดูนี้
อะไร
ไม่มีอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
อ้าว
แม่บูมอยู่นู่น เดี๋ยวแม่หาไม่เจอ
นึกว่าถ้ำยาวๆ
โอ้
ที่แท้ไม่ใช่
อุ้ยหวัดดีจ้าลิงปิดตาลิงปิดหูลิงปิดปากเนี่ยเหรอที่พญานาคเขาอยู่
ไหน อยู่นู้นไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวแม่หาไม่เจอ
ไม่
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็วๆ
ที่พญานาคเขา
เดี๋ยว
อยู่ในน้ำอ่ะ
ไม่ตรงนี้มันมีประตูอะไรด้วย
ไปไหว้พระ หกหก หก
ไหว้ตรงไหนอ่ะ
หกชุด
ไหว้ตรงไหน เข้าไป
เธอก็เอามาเลยที่สองร้อยสี่ สี่อันเอามาเอามาสี่อัน เดี๋ยวค่อยออกมาเอาแล้วใส่ไปก่อน
ไหว้ตรงไหนอ่ะ
นี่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 อาเรียนเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหว้ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
ข้างในใช่ไหม
นู่นนู่นไว้นู่นไว้นู่นแป๊บนึงแป๊บนึงรอแม่ก่อน
พ่อเขาไปเอาเรือมาจากไหน
เอาดอกไม้เข้าไปเหรอ
ฮะ
เขาไปเอาเรือมาจากไหน
เอาดอกไม้เข้าไปเลยไหม
เทียนลอยน้ำไป
นี่นี่นี่ตรงนี้
ถอดรองเท้าก่อน
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ นี่เรามาไหว้พระกันที่ ที่ที่ที่พระองค์นี้ไหว้พระองค์ใหญ่
พระองค์ไหน วัด เรานับถือพระองค์ใหญ่เหรอ
อ่า ใช่ครับ อ่านั่งลงจันเจ้าถอดรองเท้าด้วย
นั่งตรงไหน
อืม พาเด็กมาไหว้พระกันก่อนนะครับ
เจ้านั่งกับพี่แคร์
แป๊บนึงแป๊บนึง อ่านี่ลอยเทียนกันนะครับ ไป ขอให้พวกหนูเรียนเก่งๆไม่ดื้อครับ ขอให้ปลาปล่อยเลยปล่อยเลยไป
ไม่ต้องไม่ต้องอ่ะเทียนดับเลยอ๋อ
ไป
เดี๋ยวเทียนดับรู้
นี่ไงดับไปแล้วอันหนึ่ง
เทียนสีดำ
มันจะลอย
อ่า
ลอยไปนู่นเลย อยากไปดูถ้ำพญานาคแล้ว
เดี๋ยวก่อนรอแม่ก่อน
เทียนหมุน ไม่ใช่เมื่อกี้เรือเราหมุน
เรือเราไปไหนแล้ว
ย่าไม่ต้อง
อลินอลินอย่าไปนี่เขาลูก อ้าวของเราดับเลยอันหนึ่ง
เทียนเราหมุนแต่เทียนเขาไปตรงๆเทียนเราหมุน อ้าว
อ้าวเทียนเราดับหมดเลย
ยังยัง
ทำไมน้ำมันไม่แรง
อ๋อยังไม่ดับ
นี่ของเราของเรา ของพวกเราของเด็กทั้งสี่นะครับ
มีสี่อัน
จันเจ้า
เรือเรา มันมีอันหนึ่งจาน
โอเค
มันมีเรือ
สูงหน้าใกล้อลิส ถ้ำพญานาคนะครับ อยู่ วังบาดาล ไอ้ปู่ฤาษี โอ้ คารวันแบบ ถ้ำสมบัติ มีเหรียญไหม มันมีเหรียญไหม กูไปไหนอะ มานี่มานี่กัน อ๋อ มีแบงค์ยี่สิบเหลือไหม
ไม่เขาให้นี่สแกนได้
ไม่เราจะโยนใส่ทางสมบัติ
ไม่มี พ่อสแกนไม่ได้
แบงค์ยี่สิบไม่มี
ไม่ได้เอา
ข้างล่างข้างล่างไม่ใช่ข้างบน
มุดโอ้โหลอดหางพญานาค พญานาคมี Wi-Fi ด้วย ฟรี Wi-Fi ปู่อินทรา
จับอ่ะ
จับสิ โอ้ยตรงนี้เย็นอ่ะ อ๋อ เตาเตา เตา เตา ทูจ้าด้วยทูจ้าด้วยเด็กๆ แม่ไปไหนแล้ว ไม่ได้ลุกไม่ได้ลุกไม่ได้ อาโชย
อลินโชว์ก่อนเลย
อ่ะแฮ ระวังโดนเขานะระวังโดนคนอื่นนะ
กินเลยเถอะ
ใครจะเข้าห้องน้ำไหม ใครจะเข้าห้องน้ำไหม
อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลย
รอด้วยนะ
อ่ะฮะ
เดี๋ยวไปกิน ส้มตำกัน วิ
แวะกินกินข้าวที่ร้านไก่ย่างทิพรสนะครับ กินเสร็จแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะกลับบ้านกันแล้วอันนั้นเผ็ด อันนั้นเผ็ด อร่ มาหรอ ฮะ ไม่ลองเหรอ ตอนนี้พวกเราก็กินอิ่มกันแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะเดินทางกลับสุพรรณบุรี วับ อร่อยไหม อร่อยปะ อร่อยไหมอลิน อร่อยปะ โอ้ ว่าไงลูกพูดมาเลย
พ่ออ้ำพ่ออ้ำพ่ออ้ำลืมถ่ายตอนเล่นน้ำจริงเหรอ
ถ่ายไปแล้ว ตอนเล่นน้ำเพราะว่าถ่าย โอเค
ถ่ายตอนไหนบ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันแล้ว
บ๊ายบาย
พวกเราขอตัวลากันไปก่อนนะครับเด็กๆแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายอลินน่าจะบังหมดเมื่อกี้